ในยุคปัจจุบันยุคที่โอกาสในการแสดงความสามารถของน้องๆนักศึกษา รวมถึงคนที่มีความฝันในการคิดประดิษฐ์และพัฒนาสิ่งต่างๆนั้น มีอยู่มากมายหลายโครงการเลยค่ะ Microsoft Imagine Cup 2014 ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสามารถในการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชัน ได้มาแสดงความสามารถและก็แข่งขันกัน เพื่อชิงการเป็นตัวแทนในการเข้าแข่งขันในระดับโลกต่อไปค่ะ โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท นั่นก็คือ World Citizenship Game และ Innovation ซึ่งเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด ได้ประกาศรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศ โดยที่ทีมชนะเลิศทั้ง 3 ทีม จะได้รับโอกาสในการเข้าแข่งขันในระดับโลก ที่เมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ โดยทีมชนะเลิศในสาขา Innovation ได้แก่ทีม w e d e n จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เจ้าของแอป Public Eye ซึ่งเป็นแอปร้องทุกข์ สาธารณูปโภคที่ขัดข้องหรือว่าสูญหาย รวมไปถึงการร้องทุกข์เกี่ยวกับการบริการของภาครัฐ และยังเป็นแหล่งรวบรวมเหตุด่วนเหตุร้ายอีกด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศประเภทเกม ได้แก่ทีม Green Era จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอีกเช่นกัน เจ้าของผลงานแอปพลิเคชัน เกมปลูกต้นไม้เพื่อลดผลกระทบจากก๊าซเรือนกระจก โดยเกมนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้แค่ในสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่ยังได้รับการปลูกต้นไม้จริง ๆ ด้วยนะ บนพื้นที่จริงเลยค่ะ ตามอุทยานแห่งชาติ โดยที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยปลูกต้นไม้ให้ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในสาขา World Citizenship ได้แก่ทีม We Heart จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับผลงานแอป We Heart ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันด้านสังคมออนไลน์สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วย แถมยังมีกิจกรรมอาสาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโดยเฉพาะอีกด้วย ซึ่งทีม We Heart จะได้รับโอกาสเข้าเฝ้ารับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยนะคะ ต้องขอปรบมือแสดงความยินดีกับทุกทีมที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วย และโอกาสดีๆ ที่เปิดให้ผู้ที่มีฝีมืออย่างนี้เนี่ยยังมีอีกหลายโครงการเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารโครงการต่างๆ ได้ผ่านทางรายการ Cyber City อย่างแน่นอนค่ะ